ครับตอนนี้เรามาหากินของเราโอ้ย ขอโทษครับ
ไม่น่านางไก่เลย
ตอนนี้เราอยู่อยู่ร้านไหน ตอนนี้อยู่ร้าน
ร้านหมูกระทะ
ร้านหมูกระทะชื่อว่า ร้านร้านสนร้านสน
เออต้นต้นต้นสวนสวน
ร้านสนครับดูดูพี่น้องเองครับเนี่ย แต่ซาจะซาเดี๋ยวเวียนหัว โอ้พี่น้องยุบยิบยุบยิบเลยครับครับตอนนี้ก็เย็นๆครับเย็นๆก็มาหากินอากาศเย็นๆครับฝนฟ้าจะตกครับมา ตอนนี้ก็มาหากิน เอ่อกระทะครับละบ้านนี้เขาขายชุดละสองร้อยก็ชุดละสามร้อยนะครับ แต่ ความอร่อยอยู่ตรงนี้ครับน้ำจิ้มครับอร่อยอร่อยครับ อืมอร่อยครับผมกินเล่นได้ครับ อืมคืออร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
อะไรอะไรอร่อย
วุ้นเส้นค่ะ
ชอบอะไร ชอบวุ้นเส้น บอกมากินหมูกระทะบอกกินวุ้นเส้น <laughs> แต่ผมอร่อย ทุกอย่างครับเนื้อเป็นเนื้อครับ ตับเป็นตับมีเอ่อมีอะไรนะมีตับมี มีหมูแล้วก็มีสามชั้นก็มาเป็นเนื้อหมูเนาะแล้วก็มีอะไรอะไรนะเส้น
เอามา
นี่คืออะไรคืออะไรคือปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกกรอบปลาหมึกกรอบครับ
มา เอ้ สิตา นั่งตรงไหนบุ๋มนั่งไหน
ก็มีผักโอเคครับแล้วก็มากันพี่น้องเองก็วางจากงานก็มาหากินข้าวครับครับโชคดีไปตั้งใจครับ
สีดานั่งข้างป้าก็ได้
มาด้วยครับวันนี้วันที่เท่าไหร่